ปืนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง อยากได้กี่คลิปคะ10 คลิปไหมล่ะ1,000 ticket เต้น TikTok 10 คลิปมา
1,000 ticket ค่ะ
ปืนพร้อมกอดสุดหล่อพร้อมยังโอ้โหโคตรหล่อเลยว่ะ มีใครให้มากกว่า1,000 ticket ไหมคะ1,000 ticket ครั้งที่1 1,200 ticket
1,500ไหมคะ อยากฮูให้อะไรเพิ่มได้บ้าง
อยากได้อะไรเพิ่มอะครับ
1,500
1,500 ticket อะไรนะ ส่งแหวนเหรอ อะไรนะพูดเลยนะ ฮะจดหมาย A3 A2 ไหม A3 พอเนาะ A3 พอเนาะ
ถ้า A2 ขอ1,800ได้ไหมพี่
1,800เอา A2 ไปเลย เขียนจากก้นบึ้งสุดลึกของหัวใจ
1,800
เขียนหน้าและหลัง
ตัวเล็กไม่เขียนตัวใหญ่1,200 1,800 A2 1,800ค่ะ
1,800 ticket ค่ะเพิ่ม damage มีใครให้มากกว่า1,800 ticket ไหมคะ
มีใครให้มากกว่า1,800 ticket ไหมคะ
ไหม ไม่จ้าสุดหล่อ 3333 ครั้งที่หนึ่งค่ะ 3333 ครั้งที่สองค่ะ
เราต้องเดินอ้อมแล้วนะ
และ 3333 ครั้งที่สามค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวค่ะ
3 3 3 3
โอเคค่ะ 3333 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ